อีกหนึ่งวงนะครับ ไซส์เล็กๆเช่นเดิม ขนาดไซส์อยู่ที่ 50 เพชรเม็ดกลาง 15 ตังค์นะครับ เพชรเล็กๆ 16 เม็ด เม็ดละ 1 ตังค์ ตัวแหวนเป็นทอง 90 มีลายเป็นเกลียว น้ำหนักแหวนวงนี้จะอยู่ที่ 2.3 กรัม เพชรขาวอยู่นะครับ ไซส์ 50 ใส่นิ้วออกมาประมาณนี้ วงนี้ราคาส่งต่อเบาๆอยู่ที่ 13,800 บาท 13,800 บาท ไซส์ 50 นะครับ